โยมเขาซื้อมาได้นี่ซื้อมาวางเอาไว้
ซื้อมาวางเอาไว้
เออซื้อมาวางเอาไว้ก็คือขอพรเสร็จแล้วก็
อ๋อ เอา
ซื้อเต่านี่น้อยมาวางมาวางวางไปวางมาวางไปวางมาเต็ม
เต็มเลยบาทนี้
อ้อมเบิดเลย
วางไปวางมาเต็มเลยโอ้
เลย
มาฮอตเลยทุกคน อันนี้จะเป็นองค์พญาเต่างอย
นี่แหละพญา โอ้พระธาตุเต่างอยนะ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองข้างกับสายน้ำพุง สายน้ำพุงนะที่เห็นนี้สายน้ำพุงนี้เป็นเขื่อนน้ำพุง นี่เป็นพระพุทธรูป ที่สร้างขึ้นมาใหม่ นะ
มีมดแดงมีแต่ไข่แบบเป่งๆทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็นลูกฮวงทุกคนมีลูกฮวงพร้อมอ่ะอันนี้เขียนแห้ง แค่นี้ก็จะมีแต่ซีนอันนี้เป็นเนื้อนะเนื้อโคขุน นี่แล้วก็เนื้อหมูแดดเดียวนำ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นผงแบบใหญ่แห้งทุกคนละ มันจะเป็นหอยแดงแม่นปะ
หลายปะ
หอยเชอรี่แม่นปะ
ก้ม
เอาทุกคน
นี่ก็แซ่บเห็นปะ แซ่บแล้วโอ้แซ่บอีหลีอะ
เดี๋ยวเอาความกรอบก่อนกรอบทุกคนแซ่บ
บ่มาบ่ได้จุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากต่อหัวใจของคนสกลนะคนสกลนครเอิ้นจุดตรงนี้ว่าพระธาตุเชิงชุมมีในคำขวัญของจังหวัดสกลนคร อำเภอ้เต่า
มาฮอดแล วอำเภอเต่างอยโอ้มีวงเวียนเต่างอยนำ
งอย โรงเรียนเต่างอยสภาวัฒนธรรมเต่างอย
อันที่เป็นวงเวียนเต่างอยโอ้ เต่างอย
เต่างอย้
มาฮอดแล ว ว้าว ปีอย่างน้อนี่หอมเนี่ย
ตรงไป
ในสุดเราก็มาฮอดเลยทุกคนอำเภอเต่างอยเป็นอำเภอเนาะแม่นเหรอ
เป็นอำเภอเป็นเมือง
เป็นเมืองเนาะเป็นเมืองนึงอีก ไป สถานที่ที่เราจะไปจะเป็นวัดหรือเป็นอย่าง
เต่างอย เป็นพญาเต่างอย
เป็นพญาเลยโอ้เป็นพญาเต่างอยเลย
พญาเต่างอย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคน ถ้าเว้าเราก็จะขึ้นภาพออกนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็พาตัวเองไปเบิ่งนะ
มีตลาดพร้อมตัวนี้
พญาเต่างอย
มีตลาดเต่างอยครับ
อ๋อมีตลาดพร้อม ตลาดนัดบ่เหมือน
แล้วตลาดผู้แรงตลาดแรง
ตลาดแรง ตลาดแรงอำเภอเต่างอย
ตลาดนัดพร้อมหมด โอ้ตลาดนัดพร้อม อย่างน้อย
นี่มาฮอดแล้ว
เต้นอาราบิกอาราบิก
โอ้เต็นท์พร้อมอ่ะ
แอ ราบิกอาราบิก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 อาราบิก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 อาราบิกมีขัวไม้พร้อม
โอ้มีขวาไหมเบิ่งไปเบิ่งมาคือสะพานลอยอยู่แถวอันนั้น
โมเมนต์ขัวไม้เด้อ
ขวาเล็ก
ขัวเหล็กขัวเหล็ก
มีขัวเล็กพร้อมทุกคน แล้วก็เต้นแอโรบิก สองสามสี่ตึ๊ดตึ๊ด
เจ้าผู้สาว
ตึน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 ว่าเป็นตาม่วนเนาะ
จงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ
ทุกคนแล้วเราก็มาฮอด องค์พญาเต่างอยทุกคนอันนี้จะเป็นอำเภอเต่างอยเนาะนี่
เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติหายจากสัพพะโรคาพยาธิทั้งหลาย
องค์พญาเต่างอยกับองค์แบบใหญ่ใหญ่เลยเนาะนี่ แล้วก็จะมีองค์พญานาคล้อมล้อมเนาะมีองค์พญา นาคสีขาวแล้วก็สีเขียวนำทุกคน นี่แล้วจะเป็นก้อนหินเต่างอยทั้งนั้นเลยเนาะ
ปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลมีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
น่าจะมาแบบแก้แบบมาขอมา ขอ พรมา
ด้วยเทิน
แก้เบาแก้บะประมาณนี้ทุกคนนี่จะมี
และด้วยบุญนี้ข้าพเจ้า
เป็นก้อนหิน
อันนี้ก็คือ
ขอมอบให้กับ
แกะสลัก
ญาติโยมเขาซื้อมาได้นี่ซื้อมาว่าง
พี่น้องชาวเต่างอยทุกท่าน
ซื้อมาวาง
เอาไว้
ทุกคนตลอดถึงพี่น้อง
เอาไว้
ซื้อมาว่างเอา
อ๋อ
ชาวฟ้าชาวขายที่มาทำการ
ไว้ก็คือขอพรเสร็จแล้วก็ หา
เอา
ค้าการขายอยู่ณบริเวณพญาเต่างอยนี้ทุกท่านทุกคน
ซื้อเต้านี่น้อยก็มาว่างมาว่าง ว่างไปว่างมาว่างไปว่างมาเต็มอ้อม
เต็มเลยบาทนี่
ตลอดไปถึงสาย
อ้อมเม
วางไปวาง
บุญสาย
ดเลย
มาเต็มเลยโอ้
ศรัทธา ที่หลั่งไหลมากราบ
เลย
มาฮอตเลยทุกคน
ไหว้สักการะบูชาขอ
อันนี้จะเป็น
เอานี่แหละ
พร
องค์
พญา
องค์ปู่
พญาเต่า
เต่างอย
พญาเต่างอยทุกท่านทุกคน
งอย จะรู้ ประวัติเขาเป็นมา
ฮะ
จงได้รับซึ่งผลบุญเช่นเดียวกับที่
เป็นอย่างคือว่าองค์พญาเต่างอย
กะ
ข้าพเจ้าจะพึงได้รับในกาลบัดนี้เมื่อท่านได้รับแล้วขอจงเป็นสุขเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองได้ใน
เต่ามาง่อยอยู่นี่ น้ำนี่ อันนี้เป็นสายน้ำ สายน้ำอย่างเนาะ ลืม <laughs> มีสายน้ำอยู่ข้างๆนี่เดี๋ยวย้างไปเบิ้ง
พรที่ขอได้ใน
โอเค
นี่องค์พญาเต่างอย
โชคที่ปรารถ
พระธาตุเต่างอย ย้างมาข้ามขัวมาเมื่อบอมเมื่อกี้นี่
แม่ถามมา
ไอ้บอกว่าต้องเลี้ยวขวาเข้ามาที่วัดพระธาตุ
มาดิลัดป่ามาเลยเมื่อกี้
โอเคบ่เป็นหยังอ่ะกลับมาฮอดแล้วนี่คือโอพระธาตุเต่างอยนะ
มาฮอตเลยทุกคน
เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองข้างกับสายน้ำพุง สายน้ำพุงนะที่เห็นนี่สายน้ำพุงนี้เป็นเขื่อนน้ำพุง
อืม
นี่เป็นพระพุทธรูป ที่สร้างขึ้นมาใหม่
โอ้สูง
นะครับสร้างโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยท่านสร้างได้อย่างสูงมากมากเลยนะฮะสูงสูง หุ่นดีพร้อมปะ วนทางนี้เฮา องค์พระธาตุเต่างอยนี่ก็ ลักษณะก็เป็นองค์ฐานบสูงปันไดนะครับบสูงปันได แต่มีลายลวดแกะสลักเป็นสีทองนะฮะ
งดงาม
งดงาม สีทองเหลืองอลาม พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วครับผมกับน้องสาวขมุนเมืองลาวนะฮะ รู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียกันแต่จังไหน
อันนี้จะเป็น
เข้ากับสู้นะฮะ ก็เป็นรูปเต้ากันแหละ
อ๋อ
จุดตรงนี้ก็เป็นรูปเต้าแต่เป็นพ่อปู่นะคาถาบูชาพ่อปู่
พ่อปู่
พ่อปู่อย่างอ่านดู
พ่อปู่
กัดสะโปฮึบตกใจเมื่อนกลงมาสาธุสาธุปกปักรักษาเด้อพ่อปู่เด้อ
สโป
ปะเพื่อนๆสามารถเดินทางเข้ามานะครับพ่อปู่กัดสะโปนะครับกราบไหว้องค์พระธาตุองค์นี้ฮะพระธาตุเต่างอยนะครับแล้วก็ไปไหว้ เต่างอยไปขอพรกับองค์เต่างอยอยู่คนละฝั่งของสายน้ำพุงนะครับมื้อนี้ผมกับสคมลเมืองลาวกะ พาเพื่อนๆมาตั้งแต่ เงินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ข้ามด้านกันมากะได้มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวกะท่ามกลางแสงแดดอันแสบฮ้อนเนาะ โคตรฮ้อนเลยมื้อนี้เฮากับพากันลุยกันมาต่อ ป้าเดี๋ยวยังใดเฮายังบ่จบแค่นี้สิไปต่อ
จะไป
ยังบ่พักป้าไปใส่นั้นกับถ้าเบิ่งกัน เขาจะเลี้ยว ไปยังไง เลี้ยวนี่ ผมมีเจอขี้ฝุ่นดอกมันเนี่ย โอ้ขึ้นนี่ก็ได้เนาะ ลำน้ำพุง สวยเย็นเห็นอลาม
อืมอ๋อ
น้ำตกงาม
ป้าคักแท้
ลงไปเล่นได้เลยโอ้ย
ป้า ใจเย็นนะป้าทุกคน อันนี้น้ำอย่าง
น้ำพุง
น้ำพุ่ง
น้ำพุง
น้ำพุ่ง
ลำน้ำพุง
ปอ พระเจ้ามาลิ่นเต็มเลยมา นั่งลิ่นกูนะ เอาตังมานั่งพร้อม
โดดเล่นสไลเดอร์ลงมากะขาหักพอได้อ
เจ็บ <laughs> เธอเดินลงมาขาหักเลย
เพื่อนน่ะทางพุ้นเอาโอ้โหผู้บ่าวผู้สาวเอาอะไรมาสร้าง สู้คือสิบ่ฮู้ว่าเราสิเย็น
<laughs> สายน้ำพุ่ง อันนี้จะเป็นครัวน้ำพุ่งเนาะ ใช่ไหม อ่า อันนี้จะเป็นตลาด
ฮะ
ทางเข้าตลาด
ตลาดบายพาส
ตลาดบายพาส
ตลาดสดเทศบาลนคร สกลนคร
เป็นตลาดสดทุกคน ตลาดยามแลงป้า
ตลาดยามแลงเด้อ
คนมาเต็มเลย
รถหลายหลายเพราะปานเขาบ่เคยมาตลาด
เออแบบคือแบบปั่นไปลิ้นบุญนะทุกคนนี่
บุญเนาะบ่ได้มาตลาดบ่ได้
เออคือไปลิ้นบุญเลยเนาะมาตลาดกันไหม ป้าตลาด
รถ มาทั่วประเทศ
ใหญ่อีดี
บักใหญ่
ตลาดบ้านใหญ่ทุกคน
โอ้ตลาดบักใหญ่
แม่นละมังโมแหละนะ <laughs> เดี๋ยวหาบอลจอดรถกันทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเลาะเบิ้งเนาะ
มาลง
นี่ยึบ
จอดรถกัน ไปเดี๋ยวทางเข้าจังหน่อย
ฮอดแล้วตลาดสดเทศบาลสกลนคร
ตลาดเทศบาลสกลนครอันนี้ก็เรียกว่าตลาดบายพาสนะ เดี๋ยววันนี้พาน้องสาวนะครับพามาตลาดนี้เธอแหลกเลยนี่คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดใน เส้นถนนบายพาส ไปทางไหนล่ะทางพี่ดีกว่าไปทางพี่ดีกว่าพี่ย่างเบิ้งพักปะ เพื่อได้ของอยู่ของกินเมื่อเด้ออันนี้เข้ามากับประมาณ 5:30ละประมาณ 5:30นะ เดี๋ยวย่างเบิ้งตลาดนำกันนะครับ
ตลาดใหญ่แห้งอ่ะ
บ่ได้มาดนไอ้กะ บ่ได้มาดน ไปเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่เบิ้งผักเบิ้งหญ้า
ไข่มดแดงอยู่ทางนี้ตัว
คือกันไข่บดแดงน้อยไข่บดแดงใหญ่มีเบิด
นี่ค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีครับโบเป็นพะเลอครับย้างเบิ้งก่อน
เอา แฟนเพจได้นี่นะ
<laughs> สวัสดี แฟนเพจบอกโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนเพจเข้าประเทศลาวพอดีเบิ้งอะนะ
แมนโอ้ได้พะเลอกินนี่ฮะ
ก็ติดตามทุกเจ้าอยู่ไหน
บ่โอ
อยู่ประเทศลาวนะแม่นบ่แม่นบ่
้ ผู้ไทยคือกันแมนแมนแล้วแมนแล้วแมนแล้ว
แม่นอีหลีแม่นอีหลี
แมนอีหลีแมนอีหลี
เจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันยืนมันยืนยินดีมีแห้ง
เห็นอีหลีเห็นเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
เพจนะเนี่ย
ได้เจอ แฟนเพจปะเดี๋ยวย่างเบื้องตลาดสดบายพาสนะฮะ โอ้ ยังอุดมสมบูรณ์ขอบคุณครับเอ้ยเมื่อเนาะ <laughs> ขอบคุณเด้อขอบคุณเลยหลาย นี่เคยกินอยู่บ่ อันจักรจันน้อย
แม่ง จักรจันทร์บ่เคย
นี่เกินว่าไข่จักรจันเอ้ยบ่แม่น
โต
ตัวอ่อนมันเนาะตัวอ่อนมันเคยกินอยู่บ่
บ่เคยกิน อันนี้แมงแคงบ่
แมงแข้ง
อ๋อแมง
แมงแข้งไข่มดแดงอันนี้แม่เป้ง
อ๋อแมงมัน
แม่เป้งแม่เป้งหมวยแมงมัน <laughs> แม่เป้งแม่เป้งยามนี้มันก็เป็นยามนี้นี่
เฮ็ดบด เห็ดบด 40 บาท
40 บาท
40 บาท
โอ้ บ่มีบ่อน
สวัสดีครับ
เก่งเนาะเฮา
เดี๋ยวเราต้องหาแบบอหย่างที่มันปรุงสุก
เนื้อแดดเดียว
ต้องหาอย่างปรุงสุกเพราะเขาบ่มีบอนเอสเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เจอ FC แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ มื้อนี้พาน้องมาจากขมวน
อ๋อจ้า
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแหงเด้อ
จากไหนมาจาก
มาจากพุ่นเลยฮะมาจากรอบนี้มาจากปูนครับติดเวียดนามพุ่นเลย
หายแล้วบ่แข้งขาน่ะ
ยังเก็บอยู่ครับยังเก็บอยู่ก็เลยได้ไซส์นี่ฮะ เกือบบูดประคองไปก็ขี่รถวิบากกันแล้วมาตาแดดมาเบิดมือนี้มาถ่ายสกลนคร
ค่ะ
มาถ่ายจังหวัดสกลนคร ครับ
จ้าจ้า
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับ
ต่อ
ไปต่อข้าวเหนียวข้าวเหนียว เจ้าจะกินยัง
เจอเนาะ มันก่อน
ฮะกินยัง
โอ้ส้มตีนงัว ตลกสาลี
ส้นตีนโง่อ่ะถือเหรอ ไปเดี๋ยวย้างไว้น้ำกันนี่แหละ
ไป
ให้พาย้างไป
โอเค
ทั่ว
โอ้ของขายหลากหลายทุกคนเนาะนี่
กินแล้ว
นี่
ระบาย
สบายดี
สบายดี
<laughs> อืม
ไป
อืม
เราต้องหาอย่างที่มันแบบ
แมนที่แมน
สำเร็จรูป กินได้เลยนะ
ต้องหาของกินซุกค่ะทุกคนเลยหาของกินซุกนี่
แม่แข้งคอ
ทางพี่จะเป็นมะม่วงน้
มาโมโม
ำดอกไม้อ๋อมะม่วงน้ำดอกไม้
3 โล 100
3 โล 100
ไปเดี๋ยวไอ้พายเบิ้งทางพี
ไปเดี๋ยวไปเพิ่มทางพูดกันทุกคน นี่
หาแบบ
ก็คือแนวกินแบบหลายแห้งอ่ะ
เราไม่ได้มา ข้างนอกนี่ก็มีอาหารปรุงสำเร็จเพื่อ
อ๋อ ทางพวงก็จะเป็นแบบอาหารแบบ ที่ปรุงสำเร็จรูปเลย
กระถิน
กระถินบ่ก็กระถินใหญ่
กระถินพัดถิ่น
ต่อ
สตอ
<laughs> กระถินพัดถิ่นกระถินพัดถิ่นนะ
กระตอ กระถิน
อยู่นี่ก็มีเหนียวกันนะ
ตัวเหนียวอ๋อเหนียวมันมีฮอตพี่ทุกคนเหนียว
ตัวเหนียวกัน
อยู่แถวพูนบ่มีแล้ว
นี่ก็เหนียวกันกระลงกระลอกก็มีกัน
อยู่มัน มีเป็นยามอยู่แถวลาวเนาะ
กระลงกระลอก นอนนอนไหมนอน
จอ อ๋อนอนแล้ว
นี่หน่อไม้
หน่อไม้เนาะหน่อไม้กระจักแบบ บางค่ะทุกคนแบบเป็นตาแซ่บแม่
นี่
อันนี้ไม่อย่าง
ฮูจักบ่อันนี้
บ่หูอัน
โทษครับโทษครับ ครับโทษลูกหลานลูกหลาน
<laughs>
ไป ครับโทษครับ
อืม
มาเถอะ
หายแล้ว
โอ้ยดีใจดีใจ
ไป
ดีใจหลาย
นี่ครับ
ดีใจเป็น FC ได้ดีใจ
จะเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลานบ่อันนี้นะ
หลาย FC เรื่องกับเบิ้งอยู่ด้วย
เจอ FC ตัวยงของไอ้ผู้ไทยดำเลยทุกคนเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้หนัง
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
เห็นหนังแบบนี้เราจะเอาไปเฮ็ดอะไรนะทุกคน
พอดีมีโอกาสได้มา
เฮ็ดอ่อมบอนเนาะเพราะว่ามันอ่อนแล้วเนาะต้มแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นพั่ว อันนี้
โอ้อยู่นี่มันฮ้อน
น้ำใบยะนางเอาไว้แกงหน่อไม้พอดีแซ่บเลยทุกคน
<laughs> ครับ
อ๋ออันนี้ยอดอย่าง
นี่ฮู้จักบ่นี่
อันนี้ไม่อย่าง
ไข่จักจั่น
ไข่จักรจันทร์
ไข่จักจั่น
ป้า
เอาไปมองเขาสีเหลืองๆไข่จักจั่นแต่เฮามากินตัวนี้
ไข่จักรจันทร์ กินตัวเลย
นี่แมงจีนุ่น
แมงขนุน
แมงจีนุ่น
แมงจีนูน
อยากเอาไปได้เอาไปครัวถ้ามีมงครัวนี่แซ่บเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้แมงขนุน แมงขนุนบ้านเฮาของแมงขนุนทุกคน
บ่มีมง ตลอดเลยที่เฮา
อัน นี้ไม่อย่างไร
โหปีเฮ้ย
อ๋อปีดินบ่
โมเมนต์ โมเมนต์อิหยังก็
บ่ไปมาคือปีอ๋อดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวโอ้จักดอกกระเจียวโอ้
คือปีดิน ไข่มดแดงมีแต่ไข่แบบเป่งๆทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็นลูกฮวงทุกคนมีลูกฮวงพร้อมอ่ะอันนี้เขียนแห้ง
เดี๋ยวต้องหาแนวกินซุก
ไปจะไปหาเนี่ยกินซุกกันทุกคนอยู่ทางด้านพูนเนาะเนี่ยกินซุก
ข้างนอกมีแนวกิน
นี่อันนี้ตัวอย่างเนาะ บรรยากาศภายในตลาดก็คึกคืนกันเลยทุกคนเป็นตลาดที่ใหญ่แฮงเนาะสำหรับเฮาเนาะ
คือว่าขึ้นใจเลย
แค่นี้ก็จะมีแต่ซีนอันนี้เป็นเนื้อนะเนื้อโคขุน อันนี้แล้วก็เนื้อหมูแดดเดียวนำ อันนี้จะเป็นแบบเป็นถุงแบบใหญ่แฮงทุกคนละ จะเป็นหอยแดงแมันบ่
หลายปะ
หอยเชอรี่แมันบ่ หลายแฮง
เขายังยางบ่ เต็มที่ด้วยดิ
หลายแฮง
ไปยางสุดไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ไป
อะไรครับเคยเห็นอยู่ไหมครับ
เป็นแฟน FC
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเจอ FC อีกแล้วทุกคน
ผู้ไทยดำครับผู้ไทย
<laughs> เจอ FC ไอ้บุรีรัมย์อีกแล้ว
ผู้ไทยดำ
ชอบผู้ไทยดำเคยขี่มอไซค์ไปเนาะ
ผู้ไทยดำแมนครับหากมา
ติดตาม
มีช่วงหนึ่งที่มอเตอร์ไซค์เจาะขา
ฮาน
หยุดไปเดิน
อ่ะทุกคนอันนี้ขนมเบื้องนะอันนี้ขนมโตเกียวนี่เอาขนมเบื้องเอา
อันนี้หวานอันนี้เค็มรวมไหมหวานเค็ม
ขายจังไหนบ่
20 บาท30 บาทก็ได้หรือว่าเอาเยอะกว่านั้นก็ได้
อ๋อ เอา20 บาทซะเอาปนเดียวกันได้เนาะ20
เริ่มต้น20 บาท
บาทเนาะ
ได้ได้ได้รวม20เนาะ
โอเค โดยเอา20 บาท <laughs> มาซื้อครั้งแรกก็ยังงงๆเดียวก็พ่อค้าอยู่นิดหนึ่ง
ถามถามถามครับผม
อันนี้จะเป็นการเฮ็ดขนมเบื้องเนาะเออโตเกียว
โตเกียว อันนี้คือโตเกียว
มีใส่อย่างในโตเกียวเนี่ย
เดิน มีหวานกับเค็มครับแต่ว่า
อ๋อใส่หวานกับเค็มเนาะ
เดี๋ยวว่าจะลงเค็ม
โอเคเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหยิบมาเบื้องให้
พอเบิ่งเจ้าเฮ็ดในเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เขาก็ซื้อขนมเบื้องเนาะคนเนาะมีใจเค็มกับใจหวานคนซื้อไปชิมเบิ่งเนาะนี่20 บาทป้าดไม่คิดว่าสิได้หลายขนาดนี้20 บาท
อันนี้นมเบื้อง
อ๋อโดยขอบใจเด้อนี่ทุกคน
ครับ
เดี๋ยวเราเบิ่งเราเฮ็ดเนาะอันนี้จะใส่ไข่เนาะ
ครับ
โอ้ ใส่ไข่ทุกคน เบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมเบื้องเออขนมโตเกียวโตเกียวบ่
เออนี่แหละผมเคยเห็นป่ะ
โตเกียว
นี่นะขนมโตเกียว
เคยเห็น
ครับผมโตเกียว
เอาให้น้องมันเบิ่งให้ได้มาจากสปปลาว
ครับผม
ที่คุณมีวะที่คุณเองซีวะ
<laughs> บอก
ช่องยังนี่ชื่อช่อง
อ๋อส่อง
อ๋อสองสาวขมวนเมืองลาว
สาวขมวนเมืองลาว
สาวขมวน
สาวขมวนเด้ออยู่ขมวนเออ
<laughs> สาวขมวนอยู่ขมวน
พิมพ์ว่าสาวขมวน
ภาษาไทยนี่บอก
อาไทยแหละ
แม่นภาษาไทย
เมืองลาว
อ๋ออันนี้จะเป็นใส่หยัง
แต่ว่าเหมือนคุ้นๆหน้าน้องเพิ่นอยู่นะ
บ่
เห็น
น่าสิเห็นน่าสิเค
เพิ่
น่าจะเคยเห็นอยู่เนาะ
ยเบิ่งอยู่ดอก
นสิมักออกสองผู้ไทยดำดูดู
แม่น
สองเบาผู้ไทยอะนะเพิ่นจะออกเบาสองดู
<laughs>
เออ
ดู
เพราะว่าเบิ่งหน้าน้องเพิ่นตอนแรก
อ๋อ
เคยเห็นหน้า
อ๋อ
คุ้นๆบ่
คุณคุณ
เออ แต่พอเห็นเพิ่นถือกล้องโอ้แม่นแล้ว
อ๋อ อ๋อ <laughs> โดย
คุณคุณหมดเลย
อันนี้ ขนมเบื้อง
ใส่เบิ่งดู
อ่ะลองชิมมึงดูชิมหน่อยนะอาหารเราเลยร้านขนมเบื้องทุกคนอยู่ที่ตลาดตลาดหยัง
ขนมเบื้องนะ
ตลาดบายพาส
บ่ายพัดสกลนคร
บายพาสนี
บายพาสสกลนค่ร
โอ้
อือหือ
เป็นยังไง
แซ่บ
คนนั้นทุกคน
ยังไม่ได้ลิ้มรสเลยจ้ะ
อืมแซ่บกลม
<laughs> เอาทุกคน
ไอ้ลิ้นมันได้ลิ้มรสมันก่อน
อืมนี่ก็แซ่บเห็นปะ แซ่บแล้วโอ้แซ่บอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาความกรอบก่อนกรอบทุกคนแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้ว
พวกกินแบบแท่งยาวๆเนี่ย
แซ่บแซ่บต้อง
อันนี้จะเป็นโตเกียวโตเกียวจะแบบนี้ครับผมอันนี้
เออโตเกียววะ
ตัวเกี๊ยวแบบนี้
อืม
ขายอันเท่าไหร่
อันนี้มันจะกรอบอันนี้มันจะนุ่ม อันนี้อันละ 10 บาท
เอาโตเกียวมา
เอาตัวเกี๊ยวอันหนึ่ง ตัวเกี๊ยว20 บาทเนาะ
เอาเค็มไหมเอาเค็มหรือหวาน
เอา
เอาเข้ม
เข้มแบบนี้เลย
เค็มอันละ10ครับอันละ10บาท
ครับผม
อันละ10 บาท
10 บาท
10 บาท10บาท
โอเค
10 บาทปกติมันใช้ได้เงินกีบ
งั้น อ่ะ
ฝึกใช้เงินบาทใช้ได้เงินบาทของเล่นวะ
อืม
ของเลยไหม
ได้หมุนติ้วๆเลยนะ
จน แม่ใจหมุนติ้วๆจนบ่เหลือเลยวัน
มาจากมือนี่
โอ้มาได้สามมื้อ
เออ
สองสามมื้อแล้วกับมื้อ
เอาหนึ่งอัน หนึ่งอัน10 บ
อืม
ครับ10
าท
บาทครับ
โอเค
ถือว่าถึงแห้งอ่ะ
ฮะถึกบ่
แม่น ถึงแห้งได้กินอีก10 บาทหนึ่งเหรียญเดียว
ถือว่าถือได้10 บาทนะ
แม่นถึงแห้ง
ครับ
อ้าว
10 บาทอยู่พุ่นกะเท่าไหร่
ใส่ถุงหิ้วไหม
ป้อจับกินเลยนี่ทุกคนฮ้อนๆเลยอ่ะ
จ้ะ
10 บาท แซ่บปะ
เดี๋ยวมันถึงไส้มันเลยเดี๋ยวกัด
มอไทย
ก็
กินแต่ว่าเปลือกมันอร่อยแซ่บหลาย
แม่ มัน
อร่อยดี แซ่บแซ่บคือกันล่ะสกลนครก็แซ่บคือกันล่ะ
แซ่บทุกคนแซ่บหลาย ไปจะไปเลาะทางอื่นทุกคน
อันอื่นหมด <laughs> มันจิอิ่มอยู่ปะอิ่มอยู่ได้แหละ
<laughs> เอาไปเลาะแหละ
<laughs> โอ้
ว้าวแสงสียามมื้อแลงอยู่ที่
สกลนครบ้านเฮา
สกลนค ร ป้างามเนาะ
อันนี้เป็นหอนาฬิกาสกลนครนะครับเดี๋ยวจะพาขี่ไปฮอดพระธาตุเชิงชุมเบิ้งบรรยากาศ
หอนาฬิกา
กลางคืนนะสกลเป็นยังไงปะ
ใช่
ฮะสบายดี
ดียามมื้อแลง
บ่มาบ่ได้บ่มาบ่ได้จุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากต่อหัวใจของคนสกลนะคนสกลนครเอิ้นจุดตรงนี้ว่าพระธาตุเชิงชุมมีในคำขวัญของจังหวัดสกลนคร ดับแรกเลยพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานและตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมนี่คือพระธาตุเชิงชุมนะ กะ โอ้ เปลี่ยนมาหลายยุคสมัยนะ
ยังคือเก่าบ่
พระธาตุเชิงชุมนี้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นพันปีแล้วนะปัจจุบันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตาม อาณาจักรนะตามอาณาจักรที่ผู้ที่มาครอบครองก็สร้างครอบกันมาเลยครอบกันมาเลยจากอาณาจักรขอมนะเดี๋ยวก็เงี้ยนมืออื่นเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบื้องข้างใน
อืม
เขาจะเห็นเป็นอิฐเก่าๆสมัยพุ้นเลยนะสมัยอาณาจักรขอมเลยนะฮะ งามบ่
งามแฮงยามกลางคืนงามแฮง
งามบ่ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเลยอันนี้ แต่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปก็เลยพาเจ้าแหละมาเบิ่งบรรยากาศซื้อๆนะเบิ่งบรรยากาศ
ทางด้านนอก
ด้านนอกแล้วก็มื้อนี้ก็จะไปพาไปเบิ่งแสงสียามกลางคืนเมืองสกลนคร มื้อนี้สิได้เหมือนวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ตรงนี้จะเป็น ถนนคนเดินผ้าครามสกลนคร
แต่ว่าทางพูดกันยังเห็นอยู่ค่ะคราว
ก็มีกันเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก็ได้เป็นผ้าครามคือกัน นี่ให้มาเบิ่งอุโบสถ งดงามมากเลยคนเขาก็มาขอพรนะมียักษ์มีรูปยักษ์ที่ทางพุ้นเห็นบ่เขาไปขอพรคือกันนะ
อืม
พระเวสสุวรรณนะ
โอ้
พระเวสสุวรรณ พระเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ อันนี้คือ <coughs> พระธาตุพระนมเอ้ย
ธาตุเชิงชุม
พระธาตุเชิงชุม
<laughs>
<laughs> อันนี้เบอร์เด้ออันนี้เบอร์โอ้เหมยเฮาเหมยกันเบิดมือเลยมันนี้อันนี้เป็นพระธาตุเชิงชุมเด้อ
เอ็นไก่ทอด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 อันนี้ตำบักหุ่ง อากาศอีหยัง วันนี้ทุกคนเราก็มาอยู่ที่เดอะชาวบรา เฮามาให้หยัง
นะ มาเบิ่งผู้สาว
มา เบิ่งผู้สาว
<laughs> พูดอะ
สองคนเฮากับมาเบิ่งผู้สาวทุกคนมันน่ะบ้าได้โทรมีแต่คนแบบ อ้วอ้วโอ้ยขาวจั่วเลยอ่ะ อาเสิร์ตผู้หญิงไปเฮายังอยากเบิ่งอ่ะทุกคนนะก็คือมากินข้าวเนาะมารีแลกซ์จักหน่อยจักใดเนาะ
โอ้ยถือ ขอบใจได้ชื่อใจอ้ายหลาย
ถึงใจอ้ายหลายเพิ่นละพอดีซอยน้องเช้ากับพาเดี๋ยวมาเบิ่งผู้สาวทุกคน แล้วก็เบิ่งผู้บ่าวนำทางผู้แหละดูแหละแถวก็จักหน่อยเนาะ
<laughs>
แล้วก็จะได้ง่ายๆไปนอนบอดไผบอดมันทุกคนนี่ก็เอาแบบม่วนๆเนาะมื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังหลาย ไป